เขา เรียบร้อยเกินจริงขออนุญาตถามถึงงานในวันนี้เลยครับที่มาที่ไปจากการสำหรับการจัดงานในวันนี้
ครับ ครับ ครับที่มาที่ไปของวันนี้ก็สืบเนื่องจากเราอยากจะส่งเสริมเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ แล้วก็จัดกิจกรรมเพื่อจะให้สร้างทั้งองค์ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ วันนี้ก็มีหลายกิจกรรมน้องกลัฟก็ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะครับ ก็มีทั้งเรื่องของการสร้างองค์ความรู้จากวิทยากรทั้ง3ท่าน แล้วก็มีเล่นเกมกับน้องกลัฟด้วยก็เป็นเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ ก็อยากจะให้วันนี้เป็นคล้ายๆ เป็นจุดเริ่มต้นที่เด็กๆ เยาวชนที่น้องกลัฟเป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยให้ได้ให้ความสนใจกับกิจกรรมวันนี้ด้วย
ความหลากหลายทางชีวภาพมันมีความสำคัญยังไงฮะในกับชีวิตในยุคปัจจุบันนี้อะฮะ
ก็จริงๆแล้วความหลากหลายทางชีวภาพก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ ตามที่ได้อธิบายเราออกไปแล้วก็เจอแล้วไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่า มลพิษต่างๆ หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยตัวสิ่งแวดล้อมก็มีตัวความหลากหลายทางชีวภาพเหมือนกันนะครับ เราก็อยากจะซึมซับในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็มีความหลากหลายธรรมชาติที่ดี ก็อยากให้คงอยู่ไว้นานๆ เราก็ต้องร่วมกันช่วยกันไม่ทำลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่เราจะได้ซึมซับตัวความหลากหลายทางชีวภาพได้นานที่สุด
อยากให้ครับช่วยแชร์หน่อยครับประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพที่เราได้มามีโอกาสได้มาสัมผัสในงานนี้
ครับผมเอาจริงๆผมว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันคือความหลากหลายทางชีวภาพมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว เพียงแค่เราไม่ต้องในงานนี้แล้วเพียงแค่เราตื่นนอนเราเจอมาเจอ อย่างผมเนี้ยตื่นนอนที่ห้องเจอน้องแมว2ตัวอาซากองเต้ตัวหนึ่ง Scottish Fold ตัวหนึ่ง British Shorthair แค่นี้ก็เป็นความหลากหลายทางชีวภาพแล้วผมเลยรู้สึกว่าเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวเรามาก ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็จะเจอกับความหลากหลายเนี้ยอยู่รอบๆตัวเราตลอดเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่ามันควรค่าแก่การรักษาไว้แล้วกัน
ในฐานะที่เราเป็นไอดอลเนาะ
ครับ
เราอยากจะสื่อสารกับคนอื่นๆยังไงฮะว่าความหลากหลายทางชีวภาพมันมีความจำเป็นและมันมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราในปัจจุบัน
ครับผมอาจจะด้วยความที่เด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยอย่างผมแล้วกันยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยพอได้ยินว่าคำว่าหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันคือ คำว่าวิชาการแน่นอน เราก็เลยเลือกที่ตอนแรกอาจจะเลือกที่ไม่ได้เปิดรับมากเท่าไหร่แต่พอแค่เราลองเปิดใจครับผมแล้วลองมาศึกษาแล้วลอง ศึกษาจริงๆว่าความหลากหลายทางชีวภาพมันคืออะไรมันคือเรื่องที่ง่ายมากๆ และมันเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากคือทุกคนแค่ลองเปิดใจแค่นั้นเลย
แต่หลายคนพอได้ยินคำว่าความหลากหลายทางชีวภาพแล้วมันดูมันเข้าถึงยากอ่ะ
ใช่ ใช่
เราจะมีวิธีการสื่อสารยังไงฮะคนในปัจจุบันได้เข้าใจง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดง่ายๆว่าความหลากหลายทางชีวภาพก็คือความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตทั้งมีทั้งพืชสัตว์และก็จุลินทรีย์ก็อยากให้เข้าใจในภาพเล็กๆนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ ค่อยขยายองค์ความรู้นะครับ
อ่าฮะ
ในแง่ของไอ้พืชมีอะไรบ้างสัตว์มีอะไรบ้างจุลินทรีย์มีอะไรบ้าง ซึ่งมันก็จะเข้ากับธีมเรื่อง CETA ของเรานะครับ ก็คือต้องมี communication มี education แล้วก็มี public awareness ก็คือทุกคนก็ต้องไปหาความรู้ในส่วนที่เกี่ยวข้อง ก็น่าจะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ซึมซับในแง่ของชีวิตประจำวันด้วย เพราะความหลากหลายธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมมันก็ไม่ต่างกันไม่ห่างกันด้วย อันนี้ก็ผมเข้าใจว่าถ้าทุกคนเรียนรู้ให้มากขึ้น แล้วก็ระมัดระวังในแง่ของการใช้ชีวิตเนี่ยก็จะเข้าใจถึงความสำคัญนะครับ
มีความคาดหวังกับเด็กรุ่นใหม่ฮะจะไหมฮะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มากขึ้นมากน้อยขนาดไหน
ก็ผมคิดว่า เด็กรุ่นใหม่ก็ปรับตัวแล้วเขาก็เข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่ค่อนข้างจะลงลึกด้วยเหมือนกันนะครับ บางคนก็ศึกษาต่อยอดนะครับ ซึ่งไอ้นี้ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่มันก็มีตัวอย่างง่าย ๆ ที่เด็กๆก็เริ่มที่จะเข้าใจว่าสิ่งแวดล้อมคืออะไรความหลากหลายทางชีวภาพคืออะไร เช่น เรื่องการคัดแยกขยะ โดยการคัดแยกขยะก็มีทั้งขยะพลาสติก ขยะเปียก ขยะแห้ง ขยะเปียกก็นำไปสู่ พวกไอ้ขยะ waste ต่างๆ ที่เป็นอาหารเนี่ยมันก็จะนำไปสู่พื้นดิน ซึ่งพื้นดินก็เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางชีวภาพไปด้วย ก็มันก็ต่อเนื่องกันนะครับครับ
จริงๆมันต้องตระหนักใช่ไหมครับเพราะมันจะมาเกี่ยวข้องกันทั้งหมดใน
ครับ ใช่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 
ของ สิ่งมีชีวิต อ่ะงั้นฝากให้กลัฟช่วยฝากอีกทีหนึ่งฮะสำหรับ
โอเคได้ครับผมก็ขอฝาก เรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพด้วยละกันครับผมความหลากหลายทางชีวภาพอยู่ได้เพราะอยู่รอด BiodiversityIsOurLife นะครับผมอยากขอฝากไว้ด้วยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดช่วยกันตั้งแต่ตอนนี้ก็ลูกๆหลานๆเราจะได้มีสภาพแวดล้อมมีธรรมชาติมีความหลากหลายทางชีวภาพที่อุดมสมบูรณ์อยู่คู่เราไปนานๆนะครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ไม่ insert นะครับ
ใช่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
รอแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ